สวัสดีค่ะ พบกับโบและช่อง Kumuang Property ค่ะ วันนี้ค่ะโบและทีมงานคูเมืองค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ มาชมบ้านในโซนอำเภอเมืองเชียงใหม่เลยจากสนามบินนะคะ เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง สะดวกสบายเหมาะกับการอยู่อาศัยค่ะ และตัวบ้านของเขาค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับที่ดินมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวาเลยค่ะ พร้อมกับงาน built-in สวยงามค่ะ ราคาบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ สิบหกจุดเก้า ล้านบาทแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมตัวบ้านกันนั้นค่ะ โบขอฝากคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้โบและทีมงานด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปบ้านสวยๆ จากช่องคูเมืองค่ะ ในส่วนของทำเลที่ตั้งของเขาค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าเป็นทำเลที่ดีเยี่ยมมากๆเลยอยู่โซนหนองหอยนะคะ เขตอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งการเดินทางจากสนามบินนะคะ ใช้ระยะเวลา สิบ นาที ห้าจุดสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ใกล้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าการเดินทางสะดวกสบายและที่สำคัญค่ะ ยังใกล้กับแหล่งการค้า แปดเก้า พลาซ่าซึ่งเป็นแหล่งการค้าขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งร้านอาหารไทย จีน ยุโรปนะคะ เวียดนาม ร้านกาแฟ ซูเปอร์มาร์เก็ต อยู่ที่นั่นครบครันหมดทุกอย่างเลยค่ะ สะดวกสบายมากจากถนนหลักนะคะ เข้ามายังตัวบ้านนะคะ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมเหมาะมากเลยนะคะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีถึง เจ็ด ห้องนอน เก้า ห้องน้ำ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่มีสมาชิกครอบครัวใหญ่นะคะ อยู่กันหลายคนนะคะ ไม่แออัดค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ หรือท่านไหนนะคะ ที่มองเป็นการลงทุน อยากจะซื้อไว้เพื่อปล่อยเช่าทำธุรกิจนะคะ เช่ารายวันก็สะดวกสบายเลย เพราะว่าโซนพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นิยมของคนจีน คนฝรั่งนะคะ อยู่อาศัย เพราะว่าเขาเป็นย่านเศรษฐกิจ แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติเยอะด้วย เจ้าของท่านเองเนี่ยปรับปรุงใหม่ค่ะ ตัวของเฟอร์นิเจอร์งาน built-in เนี่ยนะคะ ก็แทบจะเป็นของใหม่หมดเลย อายุบ้านเนี่ยประมาณ สี่ ปีกว่า แต่แทบจะไม่ได้อยู่เลยนะคะ คือท่านเนี่ยซื้อเก็บไว้ สอง หลังเนี่ย เพื่อแบบเก็บเป็นโฮมออฟฟิศเอาไว้ meeting กับพนักงานที่บริษัทนะคะ แต่ตอนนี้ท่านก็ตั้งใจที่จะ renovate แล้วก็ตั้งใจทำมาก แล้วก็ใช้แต่วัสดุดีด้วยค่ะ ใครได้บ้านหลังนี้ไปนะคะ ก็ถือว่าโชคดีแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะคะ และบ้านหลังนี้นะคะ เขามีที่ดินมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางวาเลยค่ะ ถือว่าใหญ่มากเลยนะคะ คุณผู้ชม ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านมีถึง สี่ร้อยแปดสิบ ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันห้องนอนของเขามีถึง เจ็ด ห้องนอน เก้า ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ พิเศษตรงที่เขาก็จะเป็นหลังหัวมุมด้วยค่ะ เป็นบ้านนอกโครงการค่ะ ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ คุณผู้ชมเพียงแค่จ่ายค่าเก็บขยะรายเดือน เพียงแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณผู้ชมเขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในส่วนของดีไซน์ของตัวบ้าน เขาจะตกแต่งเป็นบ้านสไตล์ contemporary ค่ะ ตัวบ้านนะคะ เขาจะแบ่งเป็น สอง อาคารหลักๆค่ะ ด้านขวาและด้านซ้ายนะคะ ซึ่งด้านขวานะคะจะมีฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ และจะมีห้องน้ำสำหรับแขกนะคะ อยู่ด้านนอกอีก สอง ห้องน้ำ ส่วนฟังก์ชันบ้านหลังซ้ายค่ะ จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำเลยทีเดียวค่ะ และพื้นที่จอดรถของบ้านหลังนี้จอดได้ถึง สิบ คันสบายๆเลยค่ะ และพื้นที่ของด้านหน้านี้นะคะ เป็นแบบโล่งโปร่งเลย คุณผู้ชมสามารถที่จะต้อนรับแขกหรือมีแขกมาพักมาเยี่ยมอย่างนี้นะคะ รองรับที่จอดรถได้ถึง สิบ คันสบายๆเลยค่ะ เรามาเริ่มชมในส่วนของด้านหน้าบ้านกันก่อนเลยค่ะ คุณผู้ชม ประตูรั้วบ้านเขานะคะ ก็จะเป็นประตูโครงเหล็กหนาแน่นเลยค่ะ คุณผู้ชม งานไม้นะคะ ประกอบไปด้วยทนแดดทนฝนแล้วก็แข็งแรงค่ะ เป็นไม้หน้าแข็งไม้จริงนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัติให้นะคะ ในอนาคตข้างหน้าค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัติให้ได้ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมี mailbox ไว้ให้นะคะ ด้านขวาซ้ายเข้ามาค่ะ ในโซนแรกก็จะเป็นพื้นที่ของลานกว้างๆของบ้านเลยค่ะ พื้นถนนทางเข้าบ้านของเขานะคะ จะเป็นพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ คุณผู้ชม เราปูยาวให้จนถึงขอบชิดมุมตัวบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชม บ้านของเรานะคะ ออกแบบหลังคารถไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามารถจอดรถในร่มนะคะ ได้ถึง หก คันสบายๆเลย หรือถ้ามีแขกนะคะ มีแบบมาแบบ meeting มีญาติๆมาหาเยอะๆในพื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถจอดได้เป็น สิบ คันเลยด้วยซ้ำค่ะ คุณผู้ชมเขาก็ยังมีพื้นที่เหลือๆให้เราได้เพิ่มเติม เผื่อครอบครัวไหนนะคะ ต้องการที่จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ส่วนตัวในบ้านนะคะ มีพื้นที่ให้ลงสระว่ายน้ำได้สบายเลยค่ะ แล้วก็กำแพงรั้วบ้านนะคะ สูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ คุณผู้ชม ในส่วนของบ้านเรานะคะ ดีอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นบ้านหลังหัวมุมนะคะ ก็จะมีความเป็นส่วนตัว จะไม่มีรถที่ขับไปพลุกพล่านผ่านหน้าบ้านเราบ่อยค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะถูกตกแต่งด้วยต้นไม้แทรกแซมไว้ให้ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ดูแลรักษาง่าย จะมีต้นไม้สนใบพายนะคะ ตกแต่งไว้ให้ ต้นไม้สนใบพายนี่ดูแลง่าย แล้วก็ต้นเล็กๆเนี่ยก็ต้นละ สองพัน แล้วนะคะ อย่างเจ้าของก็ใส่ให้แบบเป็นเกือบ ยี่สิบ ต้นรอบบ้านเลยค่ะ จะเป็นต้นใหญ่สูงด้วยนะคะ รวมแล้วก็ต้นไม้แค่นี้ก็ สามพัน แล้วค่ะคุณผู้ชม มาทางด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวไหนนะคะ ที่ไม่ต้องการที่จะใช้เวลากับการดูแลสวนเยอะนะคะ บ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์มีพื้นที่เขียวๆให้เราได้ดูแบบร่มรื่นสบายตานะคะ เจ้าของนะคะท่านก็แบบไอเดียดีมากเลยก็คือติดระบบหมอกพ่นนะคะ ไว้รอบบ้านเลย ซึ่งเวลาที่เชียงใหม่มีค่า พี เอ็ม สูงๆนะคะ ก็จะช่วยกำจัดฝุ่นนะคะ ในระดับหนึ่งก่อนที่จะถึงเข้าตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ทำให้ดูแล้วเนี่ยสดชื่นสบายตาด้วยค่ะ และบ้านของเรานะคะก็ยังติดไฟนะคะ เป็นไฟสนามรอบบ้านเลยค่ะ เวลาตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีแสงสีส้มๆนะคะ อยู่ตรงสนามนะคะ ดูแล้วอบอุ่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะนำภาพบรรยากาศตอนกลางคืนมาให้ชมด้วยนะคะ ถัดเข้ามาค่ะ เดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมในส่วนของบ้านหลังซ้ายกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโซนเฉลียงหน้าบ้านนะคะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยค่ะ วางโต๊ะสนามนะคะ โต๊ะกาแฟอยู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ เราก็ติดพัดลมเพดานไว้ให้ เผื่อวันไหนเราอยากตื่นเช้ามาจิบกาแฟนะคะ ก็รับลมเย็นๆค่ะจากนั้นค่ะถัดมาทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนทางเข้าบ้านแล้ว ตัวบ้านของเขาค่ะ ประตูของทางเข้าเนี่ยก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ ก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ มีกรอบอลูมิเนียมสีดำค่ะ ทนทานหนาแน่นเลยค่ะ พื้นที่ของบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องรับแขกค่ะคุณผู้ชม ซึ่งบ้านหลังนี้ฟังก์ชันของเขาค่ะ จะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ส่วนวัสดุของพื้นบ้านหลังนี้ค่ะ เขาจะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ สีขาวครีมค่ะ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะคะ และตัวของพื้นจนถึงเพดานค่ะ สูงประมาณ สองเมตรห้าสิบ ค่ะคุณผู้ชม การตกแต่งของเพดานนี้ก็จะตกแต่งเป็นฝ้าหลุมนะคะ มีโคมไฟดาวไลท์แล้วก็มีโคมไฟโมเดิร์นตกแต่งไว้ให้ครบพร้อม พื้นที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่เราสามารถที่จะจัดเซตโซฟาได้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเขาติดตั้งผ้าม่านไว้ให้ทั้งหลังเลย แล้วก็งานวอลเปเปอร์นะคะ ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองค่ะ แถมยังไม่พอค่ะ ติดตั้งมุ้งลวดนะคะ ไว้ให้ทั้งหลังเลยค่ะคุณผู้ชม แทบจะแบบว่าคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไร แล้วก็เราแค่ดีไซน์ตัวเฟอร์นิเจอร์ตามสไตล์เราก็เข้ามาอยู่ได้แล้วค่ะ แล้วก็งาน built-in เพิ่มเติมให้ค่อนข้างเยอะเลย ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีงาน built-in นะคะ เราสามารถที่จะทำเป็นโซนวางทีวีค่ะ คุณผู้ชมอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ถัดเข้ามาค่ะ ก็จะเป็นอีกมุมนึงนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ built-in ไว้ให้ครบพร้อมเลย ก็จะมีที่เก็บของนะคะ ไว้ให้ให้แบบดูแบบสะอาดเรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนของด้านนี้ค่ะถัดมานะคะ ที่ชอบตรงนี้ก็คือเขาจะมีลูกเล่นคือตรงฉากกั้นของเขาเนี่ยค่ะ บานสไลด์นะคะ built-in ไว้ให้ปิดผิวค่ะ เพื่อให้บ้านเนี่ยดูแบบเรียบร้อย พื้นถัดมาค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องครัว เขาจะแบ่งเป็นสองโซนค่ะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะจัดเตรียมเป็นเคาน์เตอร์ไว้ให้ เผื่อว่าตรงนี้เราอาจจะทำเป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ ส่วนอีกมุมนึงค่ะ ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวเราก็มีเคาน์เตอร์ไว้เนี่ยให้เรียบร้อยนะคะ มีซิงค์บานอยู่ให้อยู่สองฝั่งค่ะมีอ่างล้างจานนะคะ อยู่ให้หนึ่งหลุมนะคะ คุณผู้ชม พื้นที่ตรงห้องครัวตรงนี้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะวางเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าได้แบบเต็มที่เลย มีพื้นที่เหลือๆให้วางเลยค่ะ ถัดเข้ามาค่ะ ก็จะเป็นโซนด้านหลังบ้าน พื้นที่ด้านหลังบ้านตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะดัดแปลงเป็นโซนซักล้างนะคะ ตากผ้าอยู่ด้านหลัง ติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำไว้ให้ครบพร้อมเลย ในส่วนของระบบน้ำบ้านหลังนี้นะคะ แรงมาก คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำจะไม่แรงค่ะ กลับเข้าไปยังตัวบ้านกันค่ะ และห้องน้ำชั้นล่างของเขาก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ก็จะมีโซนอาบน้ำให้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนของพื้นที่ด้านห้องน้ำนี่นะคะเขาจะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่ง เมตรคูณ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ สุขภัณฑ์และอ่างล้างหน้าของห้องน้ำห้องนี้เขาจะเป็นของแบรนด์กาลัดค่ะคุณผู้ชม และพื้นที่ใต้บันไดนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆที่เราสามารถที่จะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม ชมในส่วนของชั้นหนึ่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมในส่วนของชั้นสองกันค่ะ ทางขึ้นของเขาค่ะก็จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ คุณผู้ชมปิดผิวด้วยพื้นลามิเนตค่ะลายไม้ค่ะราวจับบันไดของเขาก็จะเป็นราวจับสแตนเลสแบบหนาแน่นเลยค่ะ เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ในส่วนของโถงทางขึ้นบันไดของเขาค่ะ เขาก็จะติดตั้งโคมไฟนะคะ เป็นสไตล์โมเดิร์นไว้ให้ครบพร้อม ฟังก์ชันชั้นสองค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำด้วยกัน ก็จะมีเครื่องปรับอากาศทุกห้องนอน และมีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องน้ำด้วย เดี๋ยวเราเริ่มไปชมในส่วนของห้องนอนรองกันก่อนนะคะ ด้านซ้ายนี้เลยค่ะ พื้นที่ของห้องนอนรองนะคะ เขาก็จะมีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ สี่ เมตรค่ะ คุณผู้ชมก็สำหรับคุณลูกสาวหรือลูกชายนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะเราก็ได้ built-in ในส่วนของเตียงนอนไว้ให้ครบพร้อมนะคะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะรองรับไว้ให้ มีเครื่องปรับอากาศติดตั้งไว้ให้ครบพร้อมเลยค่ะ ถัดเข้ามานะคะก็จะเป็นห้องนอนที่รองลงมาอีกห้องหนึ่งนะคะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ ก็เช่นกันค่ะ เรา built-in ตรงส่วนของเตียงนอนไว้ให้ มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้ครบพร้อม ติดตั้งผ้าม่านและเครื่องปรับอากาศไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และสองห้องนอนนี้นะคะเขาก็จะใช้ห้องน้ำรวมอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำแชร์กันนะคะ มีโซนอ่างล้างหน้านะคะ มีเคาน์เตอร์อยู่ใต้ซิงค์อ่างล้างหน้าด้วยค่ะ แล้วก็มีโซนแห้งเปียกนะคะ แบ่งกั้นไว้ชัดเจนเลย เขาก็จะมีพื้นที่แบบโอเคเลยนะคะ แบบไม่แออัดค่ะ และห้อง master bedroom นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ก็มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะ ติดตั้งนะคะงาน built-in furniture ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ เขาก็จะตกแต่งออกเป็นสีเทา สีน้ำตาลนะคะ ดูแล้วอบอุ่นมีงานไม้มาผสม ตู้เสื้อผ้าก็มีให้ครบพร้อมเลยค่ะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ ส่วนตรงปลายเตียงตรงนี้นะคะ เขาก็จะ built-in เป็นชั้นวางทีวีค่ะคุณผู้ชม ส่วน wallpaper ของห้องนี้ค่ะ ก็ติดตั้งไว้ให้ครบพร้อมนะคะ แล้วก็ห้อง Master Bedroom นะคะ เขาก็ยังมีโซนนะคะ แบ่งแยกออกมาก็จะเป็นแบบโซนที่สามารถทำตัวเสื้อตู้เสื้อผ้า built-in อยู่ด้านนี้ได้ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ Master Bedroom ก็ต้องมีห้องน้ำในตัวใช่ไหมคะ อยู่ทางด้านนี้เลย เขาก็จะแบ่งเป็นโซนสุขภัณฑ์จะอยู่ด้านขวา แล้วก็โซนอาบน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ แบ่งกั้นนะคะ โซนแห้งเปียกไว้ชัดเจน มี shower rain แล้วก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สุขภัณฑ์ของห้องนี้ค่ะ เขาก็จะใช้เป็นของแบรนด์กาลัดเช่นเดียวกันค่ะ และห้องนอน Master Bedroom นะคะ เขาก็ยังมีระเบียงหน้าบ้านให้เราได้ออกไปชมวิวรับลมกันด้วยค่ะคุณผู้ชม หลังเล็กก็น่าอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลังใหญ่กันค่ะว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปตัวบ้านหลังใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราแวะตรงนี้นิดนึงค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นพื้นที่เชื่อมกันนะคะสำหรับบ้านหลังเล็กและหลังใหญ่นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีญาติเยอะนะคะ มีเพื่อนๆเยอะนะคะ เหมาะมากเลยค่ะทำกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ เราก็แถมไว้ให้ด้วยนะคะของโต๊ะไม้สักนะคะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารรองรับได้ถึง สิบ ท่านเลย หรือจัดเรียงเก้าอี้ได้เพิ่มเติมนี่จริงๆได้ประมาณ สิบห้า ท่านเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้คือเจ้าของรักมากด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็เป็นงานไม้สักจริงค่ะ ด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นพื้นที่สำหรับของโซนห้องน้ำเผื่อว่ามีแขกหรือมีใครมาหาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอาจจะไม่สนิทแล้วก็ไม่ต้องการให้เข้าไปยังตัวบ้านใช่ไหมคะ เพื่อให้คนในบ้านเนี่ยมีความเป็นส่วนตัว แล้วก็มีห้องน้ำรองรับไว้ให้นะคะสองห้องด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้อ่างล้างมือของเขาก็จะเป็นของแบรนด์ American Standard ค่ะ โซนของห้องน้ำด้านนี้นะคะเขาก็จะมีโซนอาบน้ำไว้ให้ด้วยค่ะ มี shower rain นะคะ สุขภัณฑ์ของห้องนี้ก็เป็นของแบรนด์ American Standard ค่ะ อีกหนึ่งห้องนะคะอยู่ด้านซ้ายนี้ค่ะ ก็จะออกสไตล์คล้ายๆกันค่ะ ก็จะมีโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์แยกออกสำหรับคุณผู้ชายด้วยค่ะ จะแบ่งโซนนะคะสำหรับห้องนี้ก็อาจจะเป็นของคุณผู้ชาย ด้านขวาก็จะเป็นของคุณผู้หญิงนะคะ และด้านนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของห้องเก็บของนะคะ ซึ่งห้องเก็บของของเราก็เอาออกมาไว้ยังตัวของด้านนอกนะคะ จัดสัดส่วนดีเลยนะคะ ขอโทษทีนะคะ พอดีว่ายังมีอุปกรณ์นะคะ ทาสีอยู่ ก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนห้องเก็บของเก็บของได้เยอะเลยค่ะ จะเก็บตัว เครื่องมือเครื่องใช้นะคะของสวนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เก็บไว้ตรงนี้ให้ดูเรียบร้อยได้เลยค่ะ เดินถัดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เชื่อมไปยังตัวด้านในบ้านนะคะ ของเรือนหลักค่ะ ซึ่งก็จะมีเฉลียงอยู่ตรงนี้นะคะ มีสเต็ปบันไดอยู่หนึ่งขั้นค่ะ เราสามารถที่จะเข้าไปยังตัวบ้านตรงโซนห้องนั่งเล่นทางด้านนี้ได้ แล้วก็ทางเข้าหลักก็จะเป็นทางด้านนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เฉลียงหน้าบ้านของเขาค่ะ ด้านตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีพื้นที่เพื่อสำหรับรองรับ เผื่อว่าเรารอสมาชิกในบ้านนะคะเขากำลังเตรียมตัวแล้วเราเนี่ยมานั่งรอด้านนอกก็จะมีโซนนั่งอยู่ตรงด้านนี้นะคะ แล้วก็ตรงใต้เคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีช่องนะคะ built-in ไว้ให้นะคะสำหรับเก็บรองเท้านะคะ มีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ แล้วก็ยังมีด้านหลังนี่อีกค่ะคุณผู้ชม คือเราสามารถที่จะใส่รองเท้าไว้ได้เป็นแบบสิบ สิบคู่เลยค่ะนะคะ ก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูแบบสะอาดเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปยังตัวด้านในบ้านกัน และส่วนประตูทางเข้าของเขาค่ะ ก็จะเป็นประตูบานสไลด์เช่นกันนะคะ เป็นกระจกเขียวตัดแสงค่ะ กรอบอลูมิเนียมสีดำเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องรับแขกค่ะ เป็นโซน living area นะคะ ในพื้นวัสดุของเขาจะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตค่ะ ขนาดอยู่ที่ หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ โปร่งโล่งสบายตามากเลย สีของภายในนะคะเขาก็จะทาด้วยสีขาวค่ะ เวลาเราจะใส่เฟอร์นิเจอร์ หรือเอาซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้การตกแต่งเนี่ยได้ง่ายด้วยนะคะ พื้นจนถึงเพดานค่ะ จะอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรค่ะ ตกแต่งเพดานฝ้าหลุมไว้ให้ ติดตั้งโคมไฟไว้ให้สวยงามเลย และชั้นหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีสำหรับเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ work from home นะคะ ด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ จะทำห้องนี้ให้เป็นโซนห้องทำงานก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมตกแต่งงาน built-in ไว้ให้สวยเลยค่ะ ติดตั้งโคมไฟนะคะ สไตล์โมเดิร์นไว้ให้ค่ะ ห้องนี้เราก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้ครบพร้อม มีมูรี่นะคะ กันแสงไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชมปรับระดับได้ตามสบายเลย มาทางทางด้านนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ทางเจ้าของเนี่ยท่านก็จัดสัดส่วนดีเลยนะคะ ตกแต่งงาน built-in ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ เอาไว้เก็บข้าวเก็บของนะคะ วางแบบกุญแจให้เป็นสัดเป็นส่วนเป็นระเบียบนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งชอบตรงงาน built-in คืองานของเขาเนียบมากๆเลยค่ะ เนียนเนียน <laughs> ทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นงาน built-in เช่นกันค่ะ มุมตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งลิ้นชักเก็บของนะคะ มีที่เก็บข้าวเก็บของไว้เป็นสัดเป็นส่วนดีมาก ตรงพื้นผนังตรงนี้นะคะ เขาก็ปูด้วยวอลเปเปอร์ด้วยเช่นกันค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งก็มีห้องนอนอยู่ทางด้านนี้ค่ะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ คุณผู้ชม สะดวกสบายมากเลย เข้ามาแล้วค่ะ พื้นที่ของห้องนอนชั้นล่างนะคะ เขาก็จะ built-in ตรงเตียงไว้ให้ครบพร้อมเลย ซึ่งเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตค่ะ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ คือโบชอบงานตู้เสื้อผ้า หรืองาน built-in ของบ้านหลังนี้มากเลย เขาทำได้ดีมากค่ะ คุณผู้ชม มันเป็นงานไม้แบบงานไม้จริงเนาะตรงนี้ค่ะ ติดตั้งนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้ครบพร้อมนะคะ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้เช่นกันค่ะ ส่วนของห้องนอนห้องนี้เขาก็มีห้องน้ำในตัวที่อยู่ทางด้านนี้ค่ะ เขาก็จะมี step แบบนิดเดียวนะคะ คุณผู้ชม สุขภัณฑ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์กาลาดค่ะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำไว้ให้ครบพร้อมค่ะ ถัดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องครัวค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ มีพื้นที่ทำกับข้าวทำครัวได้จริงจังมากๆ เราสามารถที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหารด้านในนี้ยังได้เลยค่ะ มุมตรงด้านผนังตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะวางตัว ตู้เย็นนะคะ ไมโครเวฟ ดูแบบเรียบร้อยได้เลยค่ะ พื้นที่ตรงด้านนี้นะคะ เขาก็มีตัวตู้ เก็บของนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถเก็บอุปกรณ์นะคะ เกี่ยวกับการทำอาหารตรงด้านนี้ได้ แล้วก็ เขายังติดตั้งพัดลมนะคะ เป็นพัดลมเพดานไว้ให้ครบพร้อมเลย ส่วนของซิงค์ล้างจาน แล้วตัวเคาน์เตอร์ครัวของเขามาแบบจุกๆเลยนะคะ ซิงค์นี้ก็เป็นซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่เลยค่ะ มีให้ถึงสามหลุมนะคะ ตัวใต้ซิงค์นะคะ ก็จะเป็นตัว built-in ไว้ให้สวยเลยค่ะ แล้วก็ผนังของเขานะคะ ก็ปูกระเบื้องแบบขอบชิดเลย เวลาเราทำอาหารก็เวลาเราทำความสะอาดเนี่ย มันก็ทำความสะอาดไม่ก็ทำให้ผนังบ้านเราไม่เปื้อนนะคะ ส่วนมุมนี้ค่ะก็จะเป็นโซนของวางเตาแก๊สนะคะ คุณผู้ชมติดตั้งฮูดดูดควันอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ถัดเข้ามาค่ะก็จะเป็นโซนด้านข้างนะคะ จะเป็นโซนด้านหลัง ซึ่งตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่นะคะ เราสามารถที่จะตากผ้านะคะ หรืออยากจะเอาโซนตัวเครื่องซักผ้าวางไว้ด้านนอกก็ยังได้ค่ะ แล้วก็เราก็ติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำไว้ให้ครบพร้อมนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะเขาก็จะเป็นประตูที่สามารถที่จะเดินออกไปยังโรงจอดรถได้ค่ะคุณผู้ชม หรือว่าเวลาฝนตกตกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะจอดรถทางด้านฝั่งนี้ แล้วเราก็เดินเข้าตัวบ้านได้แบบสบายเลย เวลาหิ้วของไปตลาดมานะคะ ก็ไม่ต้องลัดตัวโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ตรงไปยังห้องครัวได้เลยค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ เราชมกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะ ทางขึ้นของเขาค่ะ บันไดของเขานะคะ ก็จะทำด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงราวจับบันไดค่ะ ก็จะเป็นราวจับสแตนเลสนะคะ มีโครงสร้างหนาแน่นเลยค่ะ พื้นปิดผิวของบันไดค่ะ เขาจะทำด้วยพื้นลามิเนตค่ะ โอเค เดี๋ยวตามโบขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมายังชั้นสองนะคะ ตรงโถงทางขึ้นบันไดของเขาค่ะ ก็ติดตั้งโคมไฟโมเดิร์นไว้ให้เรียบร้อยสวยงามเลย ชั้นสองนะคะ ฟังก์ชันของเขาจะมีสามห้องนอน และมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของห้องนอนแรกทางด้านนี้กันก่อนเลยค่ะ ในโซนของห้องนอนห้องนี้นะคะ เขาก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า ยาวที่ ห้า เมตรค่ะ คุณผู้ชม มีงาน built-in เฟอร์นิเจอร์ตรงเตียงเนี่ยเป็นเตียง ห้า ฟุตนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้ครบพร้อมนะคะ คุณผู้ชม มีตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าก็เป็นงาน built-in เป็นไม้จริงเช่นกันค่ะ ติดตั้งผ้าม่านไว้ให้ครบพร้อม มีเครื่องปรับอากาศไว้ให้ แล้วก็ส่วนของห้องน้ำของเขาอยู่ทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นแบบประตูชนกันนิดนึงนะคะ มีโซนแห้งเปียกชัดเจนค่ะ ส่วนของสุขภัณฑ์นะคะ ก็จะใช้เป็นของแบรนด์กาลัดค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ แล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำไว้ให้ครบพร้อมเลย ถัดมาค่ะก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ เขาก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ ห้า เมตรค่ะ คุณผู้ชม การตกแต่งเขาก็จะเหมือนกับห้องแรกเลยค่ะ built-in ตรงเตียงไว้ให้ครบพร้อมเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตนะคะ ตรงด้านหัวเตียงก็ built-in ไว้ให้นะคะ แล้วก็มีงาน built-in นะคะ ตู้เสื้อผ้าไว้ให้ครบพร้อม ถัดมาค่ะก็จะเป็นโซนของห้องแต่งตัวอ่ะมุมนี้ก็อาจจะเป็นแบบโซนวางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แต่งตัวนะคะอยู่ทางด้านนี้ แล้วก็ ห้องน้ำของเขาจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เขาจะใช้สุขภัณฑ์นะคะ อ่างล้างหน้าเนี่ยเป็นของแบรนด์ American Standard ส่วนโถสุขภัณฑ์จะเป็นของแบรนด์ Cotto ค่ะ แล้วก็แบ่งกั้นโซนอาบน้ำนะคะ แห้งเปียกไว้อย่างดีเลย เขาก็จะมีทั้ง shower rain ค่ะ แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ครบพร้อมเลยค่ะ และห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะ ไปดูทางด้านนี้กันได้เลยค่ะ เขาก็จะมีขนาดความกว้างพิเศษเลย สีด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบสีโทนสีขาวนะคะ มีงาน built-in งานไม้มาผสมผสานด้วยรู้สึกแบบอบอุ่นมากเลย เตียงนอนของห้องนี้ค่ะ เขาจะเป็นขนาดของเตียงนอนเนี่ยเป็นสามารถวางฟูกหกฟุตได้เลยนะคะ มีงาน built-in โต๊ะข้างเตียงไว้ให้สองฝั่งเลยค่ะคุณผู้ชม และโซนด้านแต่งตัวของเขาเนี่ยเขาก็จะแบบปิดผิวแบบให้กลมกลืนกับวอลเปเปอร์นะคะคุณผู้ชมพื้นที่ของห้องนอนห้องนี้เขาจะมี walk-in closet ไว้ให้อยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราผลักเข้ามาแล้วนะคะแทนแทน นี่เลยจะเป็นโซนห้องแต่งตัวนะคะ คุณผู้หญิงจะชอบมากๆเลยก็คือจะมีโซน walk-in closet นะคะ built in ไว้ให้สวยเลยค่ะ ด้านขวาก็สำหรับคุณผู้ชายก็ได้ค่ะ เพราะด้านขวานี้อาจจะมีน้อยหน่อย ด้านซ้ายมีเยอะกว่า ซ้ายเป็นของคุณผู้หญิงขวาเป็นของคุณผู้ชายนะคะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ เขาก็จะแบ่งสัดส่วนดีมากเลยนะคะ ด้านขวาค่ะก็จะเป็นโซนของสุขภัณฑ์เป็นของแบรนด์ Kohler นะคะ ส่วนอ่างล้างหน้าก็จะอยู่ทางตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นของแบรนด์กะลัดนะคะ ซ้ายมือตรงด้านนี้จะเป็นโซน shower นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะมีทั้ง shower rain แล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ครบพร้อมแบ่งกั้นโซนแห้งโซนเปียกไว้อย่างดีเลยค่ะ ส่วนตรงด้านผนังตรงนี้นะคะเขาก็มีโซนโต๊ะวางทีวีนะคะ อยู่ทางด้านนี้มีลิ้นชักไว้ให้เราเนี่ยได้เก็บข้าวเก็บของไว้เป็นระเบียบเลยค่ะ ก็จะมีระเบียงนะคะอยู่ทางด้านหน้าบ้านด้วยค่ะ ระเบียงตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะวางโต๊ะกาแฟเล็กๆนะคะ เอาไว้จิบชาจิบกาแฟนั่งพักผ่อนนะคะ เวลาเราตื่นขึ้นมา ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ค่ะโบก็เก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ บ้านของเรานะคะ ติดตั้งไฟรอบบ้านเลยนะคะ ตั้งแต่รั้วตรงลงจอดรถนะคะ ก็ติดตั้งไว้ให้มาจนถึงตัวสนามหรือต้นไม้นะคะ ก็มีแทบทุกมุมเลยค่ะ อย่างตัว courtyard ตรงหน้าบ้านนี้นะคะ พอเวลาเปิดไฟปุ๊บสลัวสลัวบ้านดูอบอุ่นมากๆเลย ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะคุณผู้ชม และหากท่านไหนนะคะ สนใจที่จะนัดชมบ้านหลังนี้ค่ะ โทรหาโบโดยตรงได้เลยเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ หรืออยากจะ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ at sign Kumuang Properties dot com ค่ะ หรือท่านผู้ชมนะคะที่มองหาอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมบ้านที่ดินคอนโดนะคะ ติดตามจากเว็บไซต์เราได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท Kumuang Properties dot com วันนี้โบก็ขอฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้โบและทีมงานทุกๆคนด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปบ้านสวยๆจากเราค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ